ไม่ต้องรู้หรอกครับว่าผมร้อนแค่ไหน รู้ว่าผมสู้สุดใจก็พอ สวัสดีครับพบกับผมเซลตี๋คิดถึงรถบรรทุกคิดถึงรถสไลด์ต้องคิดถึงเซลตี๋เท่านั้นนะครับและในวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมารับชมรถสไลด์ทั้ง 2 รุ่นด้วยกันนั่นก็คือ New Isuzu NLR 130 แรงม้าเป็น 4 ล้อสไลด์มินิและในรุ่นพี่นั่นก็คือ New Isuzu NPR 150 แรงม้าเป็นแบบสไลด์ 6 ล้อนั่นเองนะครับถ้าชอบความคล่องตัวประหยัดน้ำมันนะครับเน้นกระทัดรัดขับง่ายในเมืองตอบโจทย์แน่นอนเลือกเลยฮะ NLR 130 แรงม้า บอกเลยว่าตอบโจทย์สำหรับ 4 ล้อสไลด์มินิตอนนี้นะครับเราเขียนแบบนะครับขอความรับรองความเห็นชอบจากกรมขนส่ง เพื่อจดป้ายเหลืองรับจ้างแบบถูกต้องนะครับจะขับขี่ไปไหนอุ่นใจแน่นอนฮะเรามาดูสเต็ปของคันนี้นะครับลูกค้าตกแต่งเพิ่มเติมอะไรเข้าไปบ้างอย่างแรกเลยลูกค้าเลือกทำเป็นแบบทรงเสาสูงนะครับถาดสแตนเลสของค่าย TTE เพิ่มเติมโดยการใส่ล้อแม็กของ Lenso นะครับในรุ่นของ Giant รัดกับยางมิชลินในรุ่นของ XCD2 และลูกค้าเอาไปจัดทรงเพิ่มเติมนะครับโดยการเสริมแหนบโดยศูนย์แหนบ3พานนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูทางพี่ใหญ่กันบ้างนะครับว่ามีการตกแต่งเพิ่มเติมอะไรเข้าไปบ้างด้วยสเปคตัวถังอยู่ที่2เมตร30เซนแล้วก็ความยาวอยู่ที่5เมตร60เซนนะครับจะรับงานได้หลากหลายจะบู๊จะแบก NPR 150 จะค่อนข้างตอบโจทย์กว่าตัว 4 ล้อนั่นเองครับสำหรับคันนี้ลูกค้าทำเป็นแบบทรงเสาสูงถาดสแตนเลสงานค่าย TTE นะครับทำเป็นแบบสี two-tone นั่นก็คือสีดำนะครับตัดด้วยสีขาวแล้วก็เล่นลวดลายด้วยสติกเกอร์แต่งลายบอกเลยว่า หล่อมากๆครับแล้วลูกค้าบอกว่าเซลตี๋ถ้าล้อไม่เงาหนูไม่รับรถนะคะอ้าวจัดให้ดีฮะก็คือใส่เป็นล้ออลูมิเนียมนะครับขอบ 17.5 รัดกับยางโอตานิไซส์ 215/75 R 17.5 บอกเลยชอบโหลดชอบเตี้ย อันนี้โดนใจแน่นอนครับและฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์นะครับคิดถึงรถบรรทุกคิดถึงรถสไลด์ครั้งใดอย่าลืมคิดถึงเซลตี๋เท่านั้นครับบอกเลยว่าครบจบแน่นอนฮะ